คุณครับ ผมแอบรักคุณพ่อลูกหนึ่ง ตอนที่3แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านบางในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังเล็ก กลิ่นอายของเช้าวันเสาร์แผ่วเบา ทว่าอบอวลไปด้วยความสงบ วินค่อยๆขยับตัว ลืมตาตื่นขึ้นจากการฟุบหลับข้างโซฟา รู้สึกได้ทันทีว่าตัวเองเมื่อยแขนและต้นคอไปหมด พอหันไปมอง เขาก็พบมิ่นนั่งพิงพนักโซฟาอยู่ ใบหน้าที่เคยแดงก่ำเพราะพิษไข้เมื่อคืน ตอนนี้ดูดีขึ้นมาก รอยยิ้มอ่อนโยนเผยออกมาแทนความอ่อนแรงที่เคยเห็น ตื่นแล้วเหรอครับ คุณครู เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นเบาๆ วินรีบลุกขึ้น นั่งตัวตรงพลางถามด้วยความห่วงใย คุณมิ่งเป็นยังไงบ้างครับ ไข้ลดแล้วใช่ไหม มิ่งพยักหน้าช้าๆ ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ขอบคุณมากนะ ที่อยู่ดูแลทั้งคืน ไม่อย่างนั้นผมคงแย่แน่ๆ คำพูดเรียบง่ายแต่จริงใจนั้นทำให้หัวใจวินเต้นแรง เขายกมือปัดผมที่ตกลงมาปรกหน้าตัวเอง แล้วเอ่ยเบาๆ ผมเต็มใจครับ ดีแล้วที่อาการดีขึ้น หลังจากนั้นวินก็จัดการลุกไปหาน้ำอุ่นให้มิ่งดื่ม พร้อมทั้งหายาแก้ไข้มาวางไว้ใกล้ๆ มิ่งมองตามทุกอิริยาบถของวินอย่างเงียบๆ ความอบอุ่นในใจเขาเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เห็นชายหนุ่มตัวเล็กคอยใส่ใจอย่างไม่ย่อท้อ คุณครูนี่ดูแลคนเก่งเหมือนกันนะครับ มิ่งเอ่ยขึ้น วินชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเก้อๆ อาจเพราะผมชินครับ เวลาดูเด็กๆไม่สบายก็ต้องทำแบบนี้แหละ แต่ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ มิ่งยิ้มมุมปาก จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของวิน หัวใจวินเต้นกระหน่ำ เขาพยายามเบือนสายตาหนี แต่กลับถูกแรงดึงดูดบางอย่างทำให้ไม่อาจละสายตาได้จริงๆ
บรรยากาศในห้องเงียบงันไปครู่หนึ่งจนกระทั่งเสียงนกร้องนอกหน้าต่างดังขึ้น วินจึงรีบเปลี่ยนเรื่อง วันนี้เป็นวันเสาร์ คุณมิ่งพักผ่อนไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งฝืนออกไปไหน แล้วคุณครูล่ะครับ ผมก็อยู่ดูแลคุณ จนแน่ใจว่าหายดีกว่านี้แล้วค่อยกลับคำตอบตรงไปตรงมานั้นทำให้มิ่งเผลอยิ้มกว้างขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ เขาเอื้อมมือไปแตะหลังมือวินเบาๆเป็นการขอบคุณที่ไม่ได้ใช้คำพูด วินสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่ได้ชักมือกลับ สัมผัสนั้นเหมือนทำให้หัวใจทั้งสองเต้นในจังหวะเดียวกัน บ่ายวันนั้นอาการของมิ่งดีขึ้นมาก เขายืนขึ้นได้เองแล้ว แล้วยืนยันว่าจะทำอาหารเย็นเลี้ยงวินเป็นการขอบคุณ ไม่ต้องลำบากก็ได้ครับ วินรีบโบกมือปฏิเสธ แต่แววตากลับมีประกายตื่นเต้นที่ปิดไม่มิด ไม่ลำบากหรอกครับ แค่ผัดหมี่เล็กๆ น้อยๆเอง มิ่งหัวเราะเบาๆ คุณครูชอบหมี่ผัดใช่ไหม วินเบิกตากว้างเล็กน้อยที่อีกฝ่ายจำได้ อ๋อ ใช่ครับ กลิ่นหอมของหมี่ผัดคลุ้งไปทั่วห้องครัวเล็กๆ วินยืนช่วยหยิบจับนู่นนี่ตามคำสั่งของมิ่ง เสียงหัวเราะและบทสนทนาง่ายๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นยิ่งกว่าที่เคย จนกระทั่งตอนที่ยกจานหมี่ผัดขึ้นโต๊ะ ทั้งสองก็นั่งลงตรงข้ามกัน ดวงตาประสานกันอีกครั้งโดยไม่ได้ตั้งใจ ขอบคุณนะครับ ที่ดูแลผมเมื่อคืน ผมซาบซึ้งจริง ๆ วินก้มหน้าลงเล็กน้อย ใจเต้นแรงจนแทบจะควบคุมไม่อยู่ ผมยินดีครับ
และแล้วจังหวะเงียบงันเพียงเสี้ยววินาทีนั้น ก็ทำให้มิ่งเผลอก้มหน้าเข้าใกล้ ก่อนจะกดจูบแผ่วเบาลงบนริมฝีปากของวินโดยไม่ทันตั้งตัว วินตาเบิกกว้าง สมองว่างเปล่าไปชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงรัวจนแทบหลุดออกมา เมื่อมิ่งผละออก เขารีบเอ่ยเสียงต่ำ ขอโทษครับ ผมห้ามใจไม่อยู่ วินหน้าแดงก่ำมองอีกฝ่ายตาโต ก่อนจะรีบลุกขึ้นขอตัวกลับห้องพักทันที ทิ้งมิ่งให้นั่งมองตามไปด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่แพ้กัน ค่ำคืนนั้น วินนั่งกอดหมอนแน่นอยู่บนเตียง ใบหน้ายังคงร้อนเผาไม่ต่างจากตอนถูกจูบ เขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมิ่งจะก้าวไปทิศทางไหนต่อ แต่สิ่งที่แน่ชัดที่สุดคือ หัวใจของเขาไม่อาจโกหกได้อีกแล้ว
เช้าวันอาทิตย์ แสงแดดอุ่นๆสาดเข้ามาในห้องพักเล็กของวิน เขาพลิกตัวบนเตียงไปมา ใบหน้ายังร้อนวูบวาบทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก่อน ภาพริมฝีปากของมิ่งที่แตะลงมาแผ่วเบา เหมือนยังตราตรึงอยู่ไม่จางหาย โอ้ยจะให้เจอหน้ากันยังไงเนี่ย วินพึมพำพลางเอาหมอนกดหน้าตัวเอง ราวกับอยากซ่อนความรู้สึกที่กำลังเอ่อล้นในอก เสียงเคาะประตูห้องพักดังขึ้นทำให้วินสะดุ้งเฮือก เขารีบลุกไปเปิดประตู และสิ่งที่เห็นคือมิ่งในชุดลำลองเรียบง่าย ถือถุงพลาสติกพะรุงพะรังอยู่ในมือ สวัสดีครับคุณครู รอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้าของมิ่งทำเอาหัวใจวินกระตุก คุณมิ่ง มาได้ยังไงครับ วินถามตะกุกตะกัก ใบหน้าแดงระเรืออย่างห้ามไม่อยู่ ก็เดินมานะสิครับ ไม่ไกลเลย ผมซื้อมาฝาก เป็นหมี่ผัดเจ้าดัง ถือว่าเป็นการตอบแทนอีกครั้ง วินมองถุงในมืออีกฝ่ายแล้วหลบสายตาเล็กน้อย ไม่ต้องลำบากเลยครับ ผมอย่าปฏิเสธเลยนะครับ มิ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ไม่แข็ง แต่กลับหนักแน่นจนวินพูดต่อไม่ออก ในห้องพักเล็กๆของวิน เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของหมี่ผัดที่เพิ่งถูกเปิดกล่อง ทั้งสองนั่งตรงข้ามกันอีกครั้ง บรรยากาศเหมือนย้อนกลับไปเมื่อวาน ทว่าแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เพราะครั้งนี้หัวใจของวินสั่นไหวตั้งแต่แรกเห็นรอยยิ้มของมิ่ง คุณครูมี plan ไปไหนวันนี้ไหมครับ มิ่งเอ่ยขึ้น ขณะใช้ตะเกียบคีบเส้นหมี่ ก็ไม่มีครับ ปกติวันอาทิตย์ผมจะอยู่ห้อง อ่านหนังสือ เตรียมการสอน วินตอบตามจริง มิ่งพยักหน้าช้าๆ ก่อนยิ้มบาง ถ้าอย่างนั้นไปเที่ยวกับผมไหมครับ ตะเกียบในมือตกลงกระทบกล่องโฟม วินเงยหน้ามองทันที เอ๊ะ ไปเที่ยว ครับ ตลาดน้ำใกล้ๆนี่เอง เดินเล่น กินของอร่อย เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีนะ มิ่งพูดด้วยแววตาจริงใจ ไม่ได้เร่งรัด แต่ชัดเจน วินเงียบไปชั่วครู่ ใจเต้นแรงไม่หยุด ความคิดตีกันวุ่นวาย เขาอยากใกล้ชิด แต่ก็กลัวว่ามันจะเลยเถิดเกินไปกว่าที่ควรเป็น ผม วินอึกอักก่อนจะหลุบตาลง ผมไปครับ รอยยิ้มของมิ่งกว้างขึ้นอย่างชัดเจน ความอบอุ่นแพร่กระจายไปทั่วห้องเล็กในทันที
ตลาดน้ำในบ่ายวันนั้นคึกคักเต็มไปด้วยผู้คน เสียงพ่อค้าแม่ค้าขายของ ตะโกนเรียกลูกค้าสลับกับเสียงหัวเราะจากนักท่องเที่ยว มิ่งเดินเคียงข้างวินเหมือนเป็นเรื่องปกติ เขาชี้ให้วินลองชิมขนมครกเจ้าเก่า เดินแวะซื้อผลไม้ และไม่ลืมที่จะหันมาถามทุกครั้งว่า คุณครูอยากกินอะไรไหมครับ จนกระทั่งถึงร้านขายของเล่นไม้โบราณ วินหยุดยืนมองอย่างสนใจ ผมจำได้เลยว่าสมัยเด็กๆเคยเล่นแบบนี้ วินยกของเล่นชิ้นหนึ่งขึ้น ยิ้มตาเป็นประกาย มิ่งมองภาพนั้นเงียบๆ รอยยิ้มค่อยๆ ผุดขึ้นอย่างห้ามไม่ได้ ดวงตาของวินเวลายิ้มสดใสราวกับเด็กน้อยจริงๆ ถ้าชอบก็ซื้อสิครับ แต่ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ วินหัวเราะเก้อๆ ใครว่า มิ่งก้มลงพูดเสียงเบาใกล้หู คุณครูเวลายิ้มเหมือนเด็กกว่าใครๆเลย หัวใจวินพลาดจังหวะไปทันที แก้มแดงวาบจนต้องรีบหันหน้าหนีไปอีกทาง ช่วงเย็น ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ทั้งคู่เดินออกจากตลาดน้ำ มิ่งเอื้อมมือมาจับมือวินอย่างอ่อนโยน วินสะดุ้งน้อยๆ แต่ก็ไม่ได้ดึงมือกลับ ความอุ่นแผ่วเบาผ่านฝ่ามือไปถึงหัวใจ วินเงยหน้ามองชายตรงหน้า แล้วพบว่ามิ่งเพียงส่งรอยยิ้มให้อย่างอ่อนโยนโดยไม่พูดอะไร
เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านของมิ่ง ร่างสูงหยุดก้าวแล้วหันมามองวิน คุณครูอยากเข้ามาทานอาหารเย็นที่บ้านไหมครับ ผมตั้งใจจะทำให้ วินชะงัก หัวใจเต้นแรงราวกับกลอง แล้วถ้าผมเข้าไปล่ะครับ คุณมิ่งอยากให้ผมเข้าไปในฐานะอะไร มิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงหนักแน่น ในฐานะคนสำคัญของผม คำตอบนั้นทำให้วินยืนนิ่งไป สายตาสั่นไหวจึงแทบควบคุมไม่ได้ มิ่งก้าวเข้ามาใกล้ จับมือวินขึ้นมา แล้วกดจูบเบาๆที่หลังมือ ผมรู้สึกกับคุณ ตั้งแต่วันที่เราเจอกันในออสเตรเลียแล้ว แล้วยิ่งรู้ว่าคุณคือครูของลูกชายผม ผมยิ่งตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้เจอ อย่าหายไปจากผมอีกเลยนะครับ น้ำตารื้นขึ้นที่หางตาของวิน เขาเม้มริมฝีปากแน่น ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ผมก็เหมือนกันครับ คืนนั้นมิ่งพาวินก้าวเข้าไปในบ้านของเขา ไม่ใช่ในฐานะครูของลูกชายอีกต่อไป แต่ในฐานะคนรักที่หัวใจทั้งสองเพิ่งยอมเปิดออกให้กันอย่างแท้จริง